ไม่มีอะไร ไปนะนี่วันอะไรนะอันนี้วันนี้มาร่วมงานกับทางเซ็นทรัลซัมเมอร์เฟสเป็นไงบ้าง
ครับ ครับ รู้สึกเป็นเกียรติครับดีใจมากครับแล้วก็สนุกดีครับวันนี้เป็นการทำงานที่ รู้สึกว่าชิลครับสนุกมากสนุกมาก
วันนี้เราเดินไล่ไปด้วยหลายชั้นเลยนะ
ใช่ใช่ครับเดินไลฟ์แบบเดินดูของได้เหมือนช้อปปิ้งไปกับเซ็นทรัลเลยครับ
เจอสินค้าไทยๆเป็นไงบ้างครับสำหรับเรา
โอ้ยรู้สึกว่าความ create เขาเจ๋งดีครับใช่รู้สึกว่า
อืม
มันเท่อะพี่มันแบบมันทำให้แบบดูแบบ
อืม อืม
go inter อะไรเงี้ยครับ
ภาพลักษณ์สินค้าดูเปลี่ยนไปไหมในสายตาอะไรนี้
อันนี้ว่าความเอกลักษณ์ของเขาก็คือยังเป็นความแบบความเป็นไทยคือความผ้าขาวม้าอะไรเงี้ยครับใช่ใช่รู้สึกว่าตรงนี้แหละที่มันยังเป็นจุดเด่นของความเป็นเอกลักษณ์ไทยแล้วว่าเราสามารถนำไป
อืมอืม อ่า ดีไซน์
mix and match เลยและแต่งตัวอะไรได้เยอะแยะใช่
ดีไซน์มันทันสมัยขึ้นไหมในมุมมองของเรา
โอ้ยทันสมัยทันสมัยรู้สึกว่ามันก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยแล้วก็รู้สึกว่าคือจริงๆก็เป็นแบบ คือเป็นทรงรูปแบบที่ทุกคนเขาใช้กันนะครับแล้วก็มันมีความแบบเท่มีความแฟชั่นแบบมาผสมผสานแบบค่อนข้างเยอะเลยใช่
มุม
รู้สึกอันนี้เห็นอันนี้ชอบชอบมาก
มุมต่างๆในเซ็นทรัลชิดลมวันนี้เป็นไงบ้าง
โอ้โหมีของช็อปเยอะมากครับจริงอยากให้มาดูนะอันนี้จริงอันนี้เนี่ยเสร็จงานเนี่ยจะ
อ่า เออ
<laughs> ขึ้นไปช็อปจริงๆ
เออ
ใช่ครับ
มีอะไรที่เล็งไว้เหรอถึงคิดว่าเออ
มีครับมีแน่นอนแล้วเดี๋ยวซื้อกลับบ้านแน่นอนเสียเงินซะงั้นวันนี้ใช่
เออ ไอ
นะครับ
ซื้อเองหรือซื้อฝาก
ซื้อเองครับ
ซื้อเองแต่ซื้อไปฝากใครหรือซื้อให้ตัวเอง
ซื้อให้ตัวเอง ซื้อให้ตัวเองครับซื้อให้ตัวเอง
<laughs> เมื่อกี้ได้กิจกรรมด้วยเวิร์กช็อป
ครับครับเวิร์กช็อปผ้าขาวม้าครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ดี
ครั้งแรกบ้างหรือว่าเคยทำมาบ้างเลย
ครั้งแรกครับครั้งแรกก็ถือว่าเป็นกิจกรรมง่ายๆแล้วกันที่แบบเราได้ลองทำเองมันก็น่ารักดีครับสนุกสนุก
อะไรนะ นี่คืองงกับเธอ
เมื่อกี้แบบเรามีผูกผ้าเนาะนานี้ได้ทำเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ
ครับก็รู้สึกว่า มันยังง่ายๆสำหรับอันนี้อยากทำอะไรที่มันลึกกว่านี้อะไรเงี้ยถ้าแบบเราได้แบบทอเองเนี่ย
อ่า เมื่อกี้ไม่ขอคุณป้าเขาทอ
อ่า
อะไรนะครับเวลามีน้อยครับ
ด้วยล่ะไม่ขอคุณป้าอ่าโอเค
อ่า
ใช่เดี๋ยวให้ป้าเขานั่งทำดีกว่าใช่
เคยทำอะไรแบบนี้ไหมล่ะนี่
ไม่เคยเลยครับแต่ชอบนะครับสนุกดีครับ
จริงเหรอ เออ
อะไรงานอย่างนี้เข้ามาได้อีกนะครับ
เออเอาเรียกงานอีกแล้วนะเราอ่ะ
ครับโอ้ขอโทษครับโอ้โหเรียกงานทุกงานเลย
เออ
ครับ
เอาฝากงานวันนี้หน่อยนะนี้กิจกรรม
ครับก็ฝาก CentralSummerFest 2025 ด้วยนะครับก็มีที่เซ็นทรัลชิดลมนะครับก็มีโซน สงกรานต์มาร์เก็ตนะครับหรือว่ามีของให้ช็อปมากมายเลยครับแบบถ้าใครว่างก็แบบมาดูเซ็นทรัลชิดลมนะครับของเยอะมากไม่อยากให้ทุกคนพลาดครับมีโปรโมชั่นอีกเยอะด้วย
อันนี้เป็นงานมา
ครับ
อันนี้
ครับ
ความฮอตยังไม่หลุดมาพร้อมอากาศเลย
อะไรนะครับ
ความฮอตของอันนี้มาพร้อมอากาศเลย
ความฮอตยังไม่หลุดอ๋อใช่ครับ
<laughs> เป็นไงบ้างกับกระแสที่แบบว่ายังต่อเนื่องอะไรเยอะ
จริงเหรอครับเข้าใจต่อเนื่องเหรอครับ
เออ ใช่
โอ้ยมันไม่ลงนิดนึงเลยเหรอครับ
ไม่ลงเลยเรา
ไม่ลงเลย
รู้สึกเหมือนลงแล้วนะครับเหรอ
มีงานทุกวัน
มาร้อนแรงเหมือนอากาศเดือนเมษช่วงนี้เลยช่วง
จริงเหรอครับ
summer เลยความฮอตของนายนี้ก็ร้อนแรงเหมือนกัน
โอ้สาธุครับ ขอบคุณมากครับ ก็รู้สึกดีใจครับถ้าผมรู้สึกฮอตขึ้นเรื่อยๆนะครับก็
เออ
อยากจะฮอตให้ได้มากกว่านี้นะครับ ใช่ครับ
วันนี้มีแฟนคลับให้กำลังใจเยอะเลยแม้กระทั่งเป็นงานเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
โหดีใจมากครับใช่ใช่ครับเพราะว่าขอบคุณแฟนๆที่มาหาครับใช่เพราะว่าก็ไม่คิดว่าจะแบบว่างมาหากันเยอะขนาดนี้ใช่เพราะวันนี้ก็เป็นวันทำงานด้วยอะไรครับใช่ก็ไม่รู้ว่าโดดงานกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่รู้สึกขอบคุณทุกคนมากครับก็ไว้ในนี้จะ
อ่า
support ทุกคนกลับ โดยการตั้งใจทำงานครับ <laughs> ครับ
อันนี้รู้ตัวหรือยังว่าตัวเองฮอตขนาด
เออ
เอาจริงๆผมไม่รู้ตัวเลยผมก็ตื่นมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมทุกอย่างครับใช่ครับแต่แค่เราได้ทำงานมากขึ้นอะไรเงี้ยรู้สึก
เออ
happy ครับ
เออ
ชอบมากครับชอบทำงานมาก
เออเรามีงานทุกวันเลยอ่ะช่วงเนี้ย
เราออกงานถี่มากนะ
อะไรนะครับ
มีงานทุกวันเลย
ผมมีทุกวันก็จริงแต่มีเวลาให้พักอยู่ครับ
เออก็ยังเข้ามาได้อีกยังเข้ามาได้อยู่
โอ้ยอยากทำงานจังเลย
มีเวลาดูแลตัวเองไหมนานี่เอาจริงๆช่วงนี้
มีครับมีนิดนึงครับเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยใช่ครับช่วงหลับเนี่ยแหละครับเราได้ดูแลตัวเองช่วงนั้น
เออ เออเมื่อก่อนนั้นจะกังวลว่าเออกลัวหล่อไม่ตรงปกอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่กลัวหล่อไม่ตรงปกทุกวันนี้พยายามหาเวลาออกกำลังกายหรือว่าหาดูแลตัวเองด้วยการแบบบำรุงอะไรต่างๆนะครับใช่ใช่ก็พยายามให้แบบให้ออกมาในไปให้ผู้คนได้เจอและออกมาดูดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ถ้าแบบวันไหนพลาดจริงๆก็แบบลืมวันนั้นไปก็ได้อะไรเงี้ยมันอาจจะพลาดวันเดียวแต่แบบไม่ต้องจำมาเลยครับแต่ว่า
เอา ให้ delete เราไปเลย
ใช่เดี๋ยวไปจำวันที่ดีอะยังไม่มีขอบคุณมากครับก็พยายามทำให้
เออ
ยังตรงปกทุกวัน
ดีทุกวัน
เออ
ยังต้องฝึกทุกวันนะครับ
แล้วเราเองรู้สึกว่าเราหล่อตรงปกไหม
ทุกวันนี้แหละครับ พูดเดี๋ยวก็หาว่าอวยตัวเองนะ
ไว้ได้เลยพี่เปิดพื้นที่
โอ้ยได้เลยพี่เออพี่เต็มที่ลูก
แล้วครับ
ครับ
มันก็อาจจะมีบ้างมองกระจกแล้วแบบเออวันนี้ดูหล่อนะแต่ใช่แต่ อะไรเงี้ยแบบว่า เออวันนี้ดูหล่อจริงๆนะ
เออ
แต่พอไปอีกวันแล้วแบบอุ้ยทำไมวันนี้มันหล่อน้อยกว่าเมื่อวานอะไรครับใช่ก็มีบ้างมีนอยตัวเองบ้างใช่ครับ
ไม่มีไม่หล่อมีหล่อมากหล่อน้อย
ใช่ครับ นิดหน่อยนิดหน่อย
เมื่อกี้โชว์สองเพลงเลย
ครับ
มีคนชมว่าร้องเพลงดีขึ้นเยอะ
จริงเหรอครับใครชมครับ
นี่แหละแถวนี้แหละ
โอ้ยขอบคุณมากครับ
แถวนี้แหละก็ฉีดยากันเก่ง
โอ้ยขอบคุณมากครับก็จะพัฒนาตั้งใจร้องเพลงไปให้มากกว่านี้นะครับใช่แต่ผมจะบอกทุกคนว่าตอนเนี้ยยังร้องเพลงวนเดิมๆอยู่อย่าเพิ่งเบื่อกันครับเพราะว่ายังร้องเพลงอื่นไม่เป็นครับเดี๋ยวไปฝึก
เออ เออ
เดี๋ยวผมจะฝึกแล้วก็เอามาร้องให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าเพลงในค่ายมีเยอะผมก็จะหยิบกวาดมาให้หมด
เออนั่นแหละ เอาทุกศิลปินในค่ายเลยไหม
เอาให้ครบเลยครับใช่แต่ว่าขอเวลาฝึกเพราะช่วงนี้มันยังไม่มีเวลาฝึกยังแบบต้องใช้เพลงวนเดิมไปก่อนใช่ครับ
เออ อ่า
จะมีเพลงของตัวเองไหมคะ
เราดูเหมือน enjoy กับการร้องเพลงเหมือนกันนะ
ครับก็สนุกดีครับเพราะว่าเรามีผู้ฟังครับแล้วแต่เขาไม่ค่อยร้องตามเท่าไหร่ครับ
เออ
ใช่
เขาแรปไม่ทันไงเออเราแบบ
เออ
ไม่เป็นไรครับแค่ทุกคน enjoy ก็ดีใจแล้วครับ
ทีหลังเลือกเพลงที่คุณร้องง่ายหน่อย
อะไรนะครับ
เลือกเพลงที่คุณร้องตามง่ายๆหน่อย
ยากเหมือนกันแต่ไอเพลงนั้นแหละที่ผมร้องไม่เป็นครับ <laughs> ใช่ครับ
เพลงอะไรเพลงอะไรในใจ
เออมีเพลงไหนที่อยากร้อง
หุย มีเพลงในใจเยอะมากตอนเนี้ย
เออเออ
แต่คือมันฟังแล้วมันยังจำไม่ได้แบบเรายังจำเนื้อร้องไม่ได้ถ้าจำเนื้อร้องได้นะนี้ก็จะหยิบมาร้องใช่ครับต้องขอใช้เวลาก่อน
อืม
ตอนนี้ขอทำให้ดีเป็นเพลงๆเลยเนาะ
ใช่ ขอทำให้ดีเป็นเพลงๆเพราะว่ากลัววันนั้นมันจะไม่ดีแล้วมันหลุดแล้วทุกคนจำตลอดอะไรเงี้ยใช่ครับ
แต่เราค่อนข้าง entertain แฟนๆเก่งเหมือนกันนะ
ใช่ครับก็แบบ ก็ใช้ประสบการณ์เท่าที่มีมาครับใช่
อย่างเงี้ย
จากคอนเสิร์ต
จากการไปดูคอนเสิร์ต
อะไรนะครับ
จากการไปดูคอนเสิร์ต
จะไปดู
ใช่ครับใช่ครับก็ฝึกฝนตัวเองครับ
ต่าง
เออ
เขินไหมจังหวะส่งไมค์ให้เขาร้องกับเราอะไรเงี้ย
เขินครับ
เออ
เขินกว่านี้เขินกว่าเดิมเพราะเขาไม่ร้องเลยครับใช่
ช็อต feel เหรอ
อะไรนะครับเขาอาจจะร้องแบบตกใจเขาอาจจะตกใจจริงๆเขาพอผมดูเอ้ยคนนี้ดูร้องเป็น
ช็อต feel เหรอ เออเออ เออ
มาแน่เลยแหละเขาปึ๊บ
เออ เออไม่ได้
เอ้า
เขาจะตกใจในความหล่อของเราไงตก
แต่เขาตกใจใช่ครับผมเข้าใจเป็นผมผมก็ตกใจอะไรเงี้ยแต่ไม่เป็นไรครับสนุกสนาน
เออ เออ เออ
ฝากเป็นการบ้านเนาะ
เอา เออ
ให้ฝากเป็นการบ้านให้ทุกคนนะครับลองไปฝึกร้องเพลงที่บอกมาร้องนะครับใช่
เวลาทำงานชายเดี่ยวอย่างนี้เหงาไหมนานี้
ก็มีเคว้งๆนิดบ้างครับเป็นเรื่องปกติครับแต่ว่าก็ทำงานเราก็ต้องทำงานด้วยตัวเองลุยด้วยตัวเองให้ได้ครับใช่ครับ
เออ เออ เออ
ๆแต่เมื่อกี้ก็มีคนฝากให้แฟนๆเชียร์เราเหมือนกันนะ
เออ
เชียร์เราคืออะไรครับ
แฟนๆเขาไลฟ์นะเขาไลฟ์จากปารีส
เมื่อกี้เขาไลฟ์รู้หรือเปล่าเออเขาไลฟ์
จริงป่ะครับ
เออ
จริง
ใครไลฟ์ครับอ๋อคุณสกายไลฟ์ปารีสด้วยเหรอครับอ๋อจริงเหรอครับ
เออ
แล้วเขา
จริง
โอ้ผมไม่ทันดูอ่ะ
ก็ฝากคุณมาฝากแฟนๆมาเชียร์
เออ
แฟนๆเขากรี๊ด
คุณ
เออ
ลั่นเลย
เอาเหรอครับ
เออ
จริง
โอ้ยขอบคุณคุณสกายมากนะครับใช่ครับก็คุณสกายเขาทำดีมากแล้วที่ปารีสแบบสุดยอดมากครับก็ขอบคุณที่ส่งกำลังใจมาให้เหมือนกันครับ
แต่คุณก็ support เขาเหมือนกันนะการให้การส่งอะไร
เราต้อง support เพื่อนนะเพื่อนเราจะไปเฉิดฉายที่ปารีสเราต้องดันให้สุดครับ
เออ
ทวิตล่มแต่
เออ
ทวิตล่มผมสู้ผม
ผมนี่สู้นะ
เออ
แซงทวิตล่มได้
รู้เปล่าว่าเมื่อวานทวิตเขาล่มนะ
เออ
อืม
คือผมอะตอนที่ผมไปโพสต์ผมไม่รู้ครับ
อ่ะ
อืม
แล้วผมเพิ่งมารู้ว่าอ้าวมันล่มเหรอคือผมก็เข้าไปโพสต์ปกตินี่แหละผมก็เข้าไปตักแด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 กอะไรเงี้ยครับใช่
อภินิหารเนาะ
อภินิหารกำลังใจเนาะ
ใช่ครับก็ตั้งใจแบบเฮ้ยอันนี้คือถึง time ที่แบบเพื่อนเราต้องออกมาเฉิดฉายละ
อ่า
ผมก็แบบซ้อมเพลงอยู่ด้วยอะไรเงี้ยก็แบบเฮ้ยมาละตึ๊กตึ๊กตึ๊กแล้วเสร็จแล้วผมก็วางอะไรเงี้ยใช่ก็ไปร้องเพลง
เออ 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 เออ
ก็เพิ่งรู้ว่าทวิตล่ม
อืม
ใช่เพิ่งรู้ครับเพิ่งรู้ครับจริงเพิ่งรู้
แล้วตอนที่เขาตอบกลับมานี่เราเห็นทันทีไหมหรือแบบทิ้งไว้สักพัก
อ๋อผมมาเห็นตอนที่ผมแบบซ้อมแบบฝึกตัวเองเสร็จแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ค่อยกลับมาดูก็เอ้าคุณสกายตอบด้วยอะไรเงี้ยใช่แต่ตอบเอาตอบกวนอ่ะเอาจริงๆคืออยากจะโกรธนะแต่ก็แบบอ่ะให้อภัยแล้วกันถือว่างานสำคัญเขาอะไรเงี้ยใช่ครับ
อ่า อ่า อ่า
ไม่งั้นผลงานที่เขาทำรอบนี้มันเข้าตาเราขนาดไหนถึงเขาก็ต้องทวิตชม real time ขนาดนั้น
ไม่ผมเอาจริงๆผมก็ชมให้เป็นกำลังใจไงส่งพลังให้ทุกคนแบบได้ช่วย support สกายใช่ใช่คือเขาผมเชื่อมั่นในตัวเขาอยู่แล้วเขาเก่งอยู่แล้วครับโอ้โหเขา
อืม
ร่างทองอะครับไปครั้งเนี่ยใช่
อ่า เรารู้เลยเหรอว่าเขาฟิตร่างทองไป
โอ้ย หัวเขาฟิตโห
เออ อย่างนี้นะโหโหยังไงโหยังไง
ยังไงกับเขา
อะไรครับ
เราเห็นร่างทองเขาเลยคนอื่นไม่มีโอกาสเห็นน้อยนะ
เมามาเมามายังไงลูกยังไง
เขาซุ่มครับเพราะผมไปออกกำลังกายด้วยไงแล้วรู้ว่าเขาแบบตั้งใจขนาดไหนอะไรเงี้ยครับใช่ก็เลยรู้ครับ
เออ ร่างเขากับร่างเราของใครทองกว่ากัน
โอ้โห เอา
ของเราก็ไม่บอกนะ
จะบอกตัวเองร่างทองตอนนี้ก็ดูกลัวมันจะคาดหวังเกินไปเดี๋ยวตอนนี้เอาเป็นประมาณร่างปกติกันแล้วครับจะร่างทองเดี๋ยวไว้อนาคตอีกเรื่อยๆครับ
เออ อ่า เออสงกรานต์นี่เตรียมพร้อมหรือยังกับร่างทอง
สงกรานต์นี้ยังครับ <laughs> สงกรานต์นี้พักผ่อน
เอาเดี๋ยว มันต้องเล่นน้ำไงสงกรานต์มันเออเสื้อผ้าจะบางๆอะไรเงี้ยโดนสาดน้ำเข้าไปอะไรเงี้ย
ครับ โอ้ สงกรานต์นี้นะครับ ต้องมาที่เซ็นทรัลชิดลมครับ
เอา
มาแล้วจะเจอนานิ
เออ เออ
มาแล้วจะเจอนานิใส่เสื้อ
เออ
อะไรนะครับ
ลาย
จะได้เล่นน้ำกับนานี้หรือเปล่าถ้ามา
เดี๋ยวดูกันว่านันนี้เล่นน้ำที่ไหน แต่เดี๋ยวนันนี้จะมาช้อปปิ้งก่อนไงเราจะแบบเราหยิบ
เออเออ
item เท่ๆมาอะไรอย่างงี้ใช่
เออ อ่ะสงกรานต์นี่มี plan ไหมจะไปเที่ยวไหนหรือยังไงจะหรือเป็นช่วงพักผ่อน
ยัง ครับเดี๋ยวดูก่อนว่าจะทำงานหรือมีแผนไหมเดี๋ยวแต่ว่าเราดูคนรอบข้างก่อนเพราะว่า
อืม
ลักษณะตอนนี้แต่ละคนเหมือนพักผ่อนกันหมดเลย ซึ่งถ้าผมทำงานคนเดียวไม่น่ารอดอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็เลยแบบเอ้าหรือว่าเราควรพักแบบเผื่อแบบ
อ่า อืม
พักผ่อนกับตัวเองแบบแบบ relax ร่างกายให้มันรื้อฟื้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เดี๋ยวว่ากันครับยังไม่รู้แผน
ถ้าคนข้างๆชวนรับงานก็คือพร้อมรับเลยสงกรานต์
เออ
เออ พวกผมรับอยู่แล้วพร้อมรับอยู่แล้วแต่ก็ดูสถานการณ์ว่าอะไรแบบมันลงตัวไหมไม่ลงตัวเดี๋ยวว่ากัน
ตุ๊ก เออ
นานี่ขออีกนิดนึงตอนที่เราดูคอนเสิร์ตพี่จีดีเป็นยังไงบ้าง
โห พี่เชื่อปะ
เรือ
ผมน้ำตาจะไหลอ่ะ
เอา
พี่จีดากอนออกมาผมนั่งอยู่แล้วผมแบบ โหคนอะไรจะเท่ขนาดเนี้ยคนเราโอ้มันเท่เกินอ่ะ
เออ
แล้วผมแบบไม่ได้แล้วแบบคือมันไฟมันมาแบบ โหอยากจะ นั่นแหละครับมัน
แต่วันนั้นอากาศร้อนมากเลยนะ
จริงครับ
โอ้จริงดิผมพี่จะเป็นลมตาย
แต่ผมผมสนุกครับรู้สึกว่าแต่ดีมากแบบพี่เขาเท่มากจริง
อืม
เขาเป็นแรงบันดาลใจให้นานียังไงบ้าง
ทุกเรื่องเลยครับ คือเอาจริงๆคืออันนี้ว่าเขามีความสไตล์ที่ชัดเจนมีความฉูดฉาดแบบมันมีเหมือนสีที่มันโดดมาจากเขาเลยครับมันเลยรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นแรงบันดาลใจที่แบบของเรื่องการใช้ชีวิตคือเราไม่ได้รู้ว่าการใช้ชีวิตเขาเป็นไงแต่เรารู้ว่าในด้านผลงาน art เขาเนี่ยเขาแบบมันมีลายเส้นอักษรที่ชัดเจนแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า เราก็อยากทำอะไรบางอย่างให้มันแบบออกมาให้มันดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
งานพี่โรยองด้วย
ประมาณนี้ครับ อ๋อพี่โดยองใช่พี่โดยองเขาน่ารักมากเลยนะครับ
อืม
ก็แบบเขาเจอในนี้แล้วเขาก็ทักแบบว่าลองทำโนซีนะอย่างผมว่าทัดใจจังหวะนั้นคือแบบโหตื่นเต้นครับใช่พี่เขาเก่งพี่ทุกคนเก่งมากครับวง NCT อ่ะผมเพิ่งเคยมีโอกาสได้ไปดูคอนของ NCT ครั้งแรกถึงเขาจะไม่ครบวงแต่ผมรู้สึกว่า power แบบส่งถึงแบบแฟนๆเยอะมากแล้วแบบมันแบบ เก่งอะครับเรารู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแบบแรงบันดาลใจที่แบบเราอยากเต็มที่ครับใช่พี่ๆเขาเก่งอยากหุ่นดีเท่าพี่ๆเขาครับใช่ครับ
ถ้าหุ่นดีได้ถอดไหม ถ้าหุ่นดีได้ถอดไหม
อะไรนะครับ เดี๋ยวดูก่อนครับว่ามันดีจริงๆไหม
เออ เออ
ถ้ามันดีจริงๆเดี๋ยวดูอีกคิดอีกทีครับ ครับคิดดูก่อน
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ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 
เหลือเรื่องซี